แถมหน่อย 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 แฟนคลับขอร้องด้วย ไม่มี อ๋อยังไม่ไปไหนเลย โอ้ จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน แถมแล้วนะ ครับผมลอยกระทงปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความทุกข์ก็ลอยทิ้งไปกับน้ำลอยไปกับกระทงนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับมีรอยยิ้มตลอดปีตลอดไปนะครับรักทุกคนครับด้วยรักและห่วงใยครับพบกันใหม่นะครับ